ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาและท่านผู้ชมนะคะสำหรับเนื้อหาของชุดวิชาสารสนเทศและสื่อเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในเนื้อหาของหน่วยที่5นะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของสารสนเทศเพื่อการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะซึ่งเนื้อหาหลักๆของหน่วยนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย สาระสำคัญอยู่3ตอนด้วยกันนะคะตอนที่ 5.1 จะพูดถึงเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับสารสนเทศเพื่อการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะตอนที่ 5.2 จะเป็นเรื่องของหลักการกระบวนการและกลยุทธ์การสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะส่วนตอนที่ 5.3 เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรอันนี้คือเนื้อหาหลักๆนะคะในหน่วยที่5นะคะเรามาดูรายละเอียดนะคะของทั้ง5หน่วยนะของหน่วยที่5นะคะว่า มีรายละเอียดทั้ง3ตอนยังไงบ้างนะคะตอนที่ 5.1 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของแนวคิด เกี่ยวกับเรื่องของสารสนเทศเพื่อการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะเรามาดูนะคะเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3เรื่องนะคะเรื่องแรกคือแนวคิดเกี่ยวกับการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรว่าการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยคืออะไรนะคะการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรก็คือกระบวนการในการถ่ายทอด สาร เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกความรู้นะคะองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร จากเกษตรกรนะคะหรือจากเจ้าหน้าที่ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารซึ่งอาจจะเป็นตัวเกษตรกรนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะหรือนักส่งเสริมการเกษตรนักพัฒนาต่างๆนะคะโดยอาศัยสื่อต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันโดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้คือเป้าหมายของการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรให้เกษตรกรมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ความสำคัญของการสื่อสารนะคะในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ1นะคะมีความสำคัญต่อความเป็นสังคมการสื่อสารเนี่ยจะทำให้บุคลากรหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเป็นตัวเกษตรกรนักพัฒนาเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆนอกเหนือจากกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย ก็จะมีการติดต่อนะคะมีการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่สำคัญนะคะมีการตกลงทำความเข้าใจสร้างกฎระเบียบกติกาต่างๆนะคะอันนี้ก็คือความสำคัญของการสื่อสารต่อความเป็นสังคมนะคะอันที่2ก็คือความสำคัญของการสื่อสารต่อชีวิตประจำวันนะคะซึ่ง ในการดำเนินชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยนะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องคุยแลกเปลี่ยนกับคนในครอบครัวนะคะหรือแม้กระทั่งการที่เราไป นั่งดูโทรทัศน์ดูข่าวตอนช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ความสำคัญของการสื่อสารต่อการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยเหมือนกันนะคะแล้วถ้าหากเราเข้าไปร่วมกลุ่มนะคะมีการพูดคุยกับกลุ่มสมาชิกนะคะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มวิสาหกิจของเราเนี่ยก็เป็น ความสำคัญของการสื่อสารต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราด้วยเหมือนกันนะคะอีกอันนึงเป็นความสำคัญต่ออุตสาหกรรมและธุรกิจนะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยเหมือนกับการสร้างความสัมพันธ์นะคะกับบุคคลภายนอกนะคะถ้าเกษตรกรเนี่ยเราต้องการขายผลผลิตทางการเกษตรนะคะบางคนอาจจะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการขายทางออนไลน์ใช่ไหมคะก็เอา ถ่ายรูปผลิตภัณฑ์ของเรานะคะแล้วก็โพสต์ขายอันนี้ก็คือความสำคัญของการสื่อสารต่อเรื่องของอุตสาหกรรมและธุรกิจนะคะประเด็นถัดมาเป็นความสำคัญต่อการปกครองนะคะโดยเฉพาะในระบบประชาธิปไตยนะคะเราก็จะต้อง อาศัยในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะการทำความเข้าใจการชี้แจงการกำหนดกฎกติการ่วมกันนะคะอันนี้ เป็นเรื่องของความสำคัญของการสื่อสารต่อการปกครองนะคะสุดท้ายก็คือความสำคัญต่อการเมืองระหว่างประเทศนะคะยกตัวอย่างง่ายๆการที่จะให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อประเทศไทยนะคะให้ต่างชาติรู้นะคะให้รู้ว่าเรามีสินค้าเกษตรเนี่ยที่เป็นอาหารปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะคะมีการผลิตที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะส่งผลตามมานะคะนี่คือเรื่องของความสำคัญนะคะที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้คนเห็นภาพลักษณ์ของ คนไทยหรือในต่างประเทศนะคะเราเห็นภาพลักษณ์ของ การทำการเกษตรของเขานะคะมีการใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของความสำคัญต่อการเมืองระหว่างประเทศนะคะการทำกฎกติกาทางการค้านะคะอันนี้ก็นำมาซึ่ง การติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยในเรื่องของการเจรจาทางการค้าได้นะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการสื่อสารนะคะมีวัตถุประสงค์อยู่2ส่วนถ้าเรามองในเรื่องของตัวผู้รับสารกับตัวผู้ส่งสารนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ส่งสารนะคะถ้านักศึกษาจำ โมเดลของ SMCR ในหน่วยก่อนๆได้เนี่ยนักศึกษาจะเห็นได้ว่าในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยตัว S หรือผู้ส่งสารเนี่ย อาจจะเป็นทั้งเพราะว่าเรามองว่าเป็นกระบวนการสื่อสารที่เป็น2ทางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ส่งนะคะเมื่อส่งข่าวสารไปอาจจะกลายเป็นผู้รับก็ได้นะคะหรือเจ้าหน้าที่นะคะเป็นผู้ส่งสารแล้วก็เป็นผู้รับสารในคราวเดียวกันเช่นเดียวกับเกษตรกรนะคะมาดูวัตถุประสงค์ของตัวผู้ส่งสารก่อนนะคะหรือว่าตัว S sender นะคะมีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกัน4ข้อก็คือ1เพื่อแจ้งให้ทราบนะคะอย่างเช่นมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะคะหรือตอนนี้มีการระบาดของโรคแมลงอะไรบ้างนี่คือวัตถุประสงค์เพื่อทราบนะคะอันที่2นะคะวัตถุประสงค์เพื่อสอนหรือให้การศึกษาอย่างเช่นต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตและการใช้เชื้อราไตโคเดอร์มานะคะอันนี้ก็จะต้องสอนสาธิตให้เกษตรกรรู้เข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้นำไปปฏิบัติได้นะคะข้อที่3นะคะเพื่อสร้างความพอใจหรือให้ความบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รายการปกิณกะต่างๆทางด้านการเกษตรนะคะหรือรายการบันเทิงนะคะแทรกข่าวสารความรู้ด้านการเกษตรไปด้วยนะคะอันที่4ก็คือเพื่อเสนอหรือชักจูงใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การรณรงค์นะคะก็จะมีการ มีป้ายโปสเตอร์อะไรต่างๆอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารเพื่อเสนอหรือชักจูงใจนะคะหรือว่าอย่างเช่นรณรงค์ให้คน เลิกใช้สารเคมีนะคะหันมาใช้ชีวภัณฑ์นะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ของผู้รับสารนะคะ ก็คือ 1 เพื่อทราบนะคะเราเปิดรับสารเพื่อทราบข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ 2 เพื่อเรียนรู้นะคะเรา สนใจในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งลำไยเนี่ยเราก็ไปหาข้อมูลข่าวสารเพื่อเรียนรู้ว่ามันมีเทคนิควิธีการกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างนะคะอันที่3ก็คือเพื่อหาความพึงพอใจหรือความพอใจอย่างเช่นเราต้องการ ผ่อนคลายนะคะเราก็ไปหาสื่ออันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของวัตถุประสงค์เพื่อความพอใจนะคะอันสุดท้ายก็คือเพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือว่าไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อที่4ของผู้รับสารเรามาดูความเชื่อมโยงระหว่างวัตถุประสงค์ของผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะคะถ้าเมื่อใดที่ทั้งสองฝ่ายมีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้อง กันก็จะทำให้การสื่อสารนั้นเนี่ยเกิดประสิทธิผลไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าวัตถุประสงค์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สอดคล้องกันก็จะทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสารนะคะอย่างที่เรารู้แล้วว่าผู้ส่งสารมีวัตถุประสงค์อะไรผู้รับสารมีวัตถุประสงค์อะไรอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้านะคะ เราต้องผู้ส่งสารนะคะต้องการที่จะสอนหรือให้การศึกษานะคะแต่ผู้รับสารบอกว่าฉันมาเพื่อหาความพึงพอใจความบันเทิงหรือว่าเพื่อทราบเฉยๆไม่ได้ต้องการเอาไปปฏิบัติไปใช้เลยเห็นไหมคะความไม่สอดคล้องกันของวัตถุประสงค์ก็จะทำให้มีผลต่อประสิทธิภาพในการสื่อสารนะคะ แต่ถ้าวัตถุประสงค์ของสองฝ่ายเนี่ยตรงกันอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ต้องการประชาสัมพันธ์นะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของเพลี้ยระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ทำข่าวสารเผยแพร่อย่างเช่น ทำเป็นอินโฟกราฟิกเผยแพร่ในไลน์กลุ่มเกษตรกรเกษตรกรเป็นไงคะเขาก็ต้องการรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาปลูกข้าวอยู่มันมีโรคแมลงอะไรบ้างพอเขาได้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ การระบาดของเพลี้ยนะคะมันก็จะทำให้เขาได้ข้อมูลแล้วก็ไประวังไป วางแผนจัดการของตัวเองได้อันนี้ก็คือความสอดคล้องกันของวัตถุประสงค์ระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะคะต่อมามาดูเรื่องขององค์ประกอบและเป้าหมายของการสื่อสารนะคะถ้าแนวคิดของเบอร์โลนะคะก็จะมีตัวหลักๆเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะ SMCR นะคะแต่ถ้าเรามองว่าในงานส่งเสริมเนี่ยเกษตรกรและเจ้าหน้าที่เป็นได้ทั้งผู้รับและก็ผู้ส่งสารในคราวเดียวกันนะคะนั่นก็คือผู้ส่งสารเนี่ยส่งเนื้อหาข้อมูลข่าวสารหรือว่า message นะคะผ่านช่องทางหรือว่าสื่อต่างๆ channel ต่างๆเนี่ยไปยังผู้รับสารหรือว่า receiver นะคะผู้รับสารก็จะเกิดปฏิกิริยาหรือว่า feedback ตอบกลับมานะคะว่าเข้าใจไม่เข้าใจต้องการให้อธิบายซ้ำไหมผู้ส่งสารก็จะส่งสารเข้าไปใหม่อันนี้ก็เป็นวงจรของแบบจำลองการสื่อสารของเบอร์โลนะคะซึ่งตัวผู้ส่งสารผู้รับสารเนี่ยก็จะต้องมีทักษะในการสื่อสารมีทัศนคติที่ดีต่อการสื่อสารต่อทั้งตัวผู้ส่งผู้รับนะคะมีระดับความรู้ที่ พร้อมสำหรับในการสื่อสารในเรื่องนั้นๆนะคะระดับสังคมและวัฒนธรรมนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงเวลาสื่อสารนะคะว่า ถ้าเราสมมุตินะคะเราต้องการสื่อสารให้คนในพื้นที่เข้าใจบางทีเราอาจจะต้องใช้ภาษาถิ่นเป็นต้นนะคะส่วนในเรื่องของข้อมูล เนื้อหาสาระข่าวสารเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อหาสาระที่ เรียบง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ มีความต่อเนื่องนะคะการใช้ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะในข่าวสารเนี่ยก็จะต้องเหมาะสมกับผู้ฟังอย่างเช่น ก็ไม่ควรใช้ภาษาอังกฤษนะคะเวลาที่จะไปบรรยายกับเกษตรกรนะคะหรือเรื่องของ วิธีการส่งที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นเราต้องการอธิบายทักษะให้เกิดทักษะเนี่ยบางทีการไปสอนอย่างเดียวไม่พอมันก็อาจจะต้องมาทดลองปฏิบัติด้วยนะคะเรื่องของ ช่องทางในการสื่อสารเนี่ยก็จะมีผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนะคะ สำหรับอีกประเด็นหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 9 องค์ประกอบที่ อยากจะให้นักศึกษาไปทำความเข้าใจว่า 9 องค์ประกอบนี้มีอะไรบ้างอันแรกก็คือตัวนักส่งเสริมการเกษตรนะคะ ตัวที่2คือเรื่องของความรู้หรือตัวเนื้อหาข่าวสารองค์ความรู้ที่เราจะเอาไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรนะคะตัวที่3เราจะเลือกใช้สื่ออะไรสื่อบุคคลสื่อมวลชนนะคะจะใช้เรื่องของ ช่องทางการสื่อสารแบบไหนนะคะการพบปะแบบเผชิญหน้าการประชุมกลุ่มนะคะหรือว่าใช้การจัดนิทรรศการการไปลงมือปฏิบัติจริงในแปลงสาธิตนะคะ ตัวที่5ก็คือการรับรู้นะคะเราก็จะต้องดูว่าเรื่องของการรับรู้ของเกษตรกรเนี่ยเราจะทำยังไงให้ เนื้อหาข่าวสารเนี่ยไปสู่เกษตรกรแล้วเกษตรกรได้ตีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อไปนะคะตัวที่6ก็คือ ตัวเกษตรกรเองนะคะเรื่องของความสนใจความพร้อมที่เขาจะ รับในการสื่อสารในครั้งนั้นๆนะคะอย่างไรก็ตามนะคะจะมีตัวที่7นั่นก็คือสิ่งรบกวนที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเกิดจากตัวสื่อเองนะคะหรือเรื่องของการรับรู้นะคะอย่างเช่น วันนี้เกษตรกร อารมณ์ไม่ดีเลยนะคะแต่เราจะไปสื่อสารเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้การสื่อสารล้มเหลวได้เราก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบด้วยนะคะ ตัวที่ 8 ก็คือเรื่องของการประเมินผลนะคะ การประเมินผลเนี่ยก็เป็นประเมินตั้งแต่เรื่องของตัวผู้ส่ง ตัวข้อมูลความรู้ข่าวสาร ตัวสื่อช่องทางการรับรู้ตัวเกษตรกร มันมีสิ่งรบกวนอะไรไหมนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการความรู้และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะเป็นบทเรียนที่ทำให้การสื่อสารครั้งหน้าเนี่ยครั้งต่อไปประสบความสำเร็จ อันนี้คือเรื่องขององค์ประกอบที่สำคัญของการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของเป้าหมายนะคะ ในการใช้การสื่อสารในงานส่งเสริมการเกษตรเนี่ยมีเป้าหมายหลักๆอะไรบ้างนะคะ มี 3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเองนะคะ นักส่งเสริมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมในหน่วยงานเดียวกัน เจ้าหน้าที่ ในระหว่างฝ่ายนะคะ หรือนักส่งเสริม กับนักพัฒนาหน่วยงานอื่นๆ นักวิชาการจากกรมส่งเสริม กรมวิชาการกรมปศุสัตว์เนี่ยเขาจะมีการสื่อสารระหว่างกัน มีเป้าหมายยังไงบ้างก็คือ 1 เพื่อสร้างความสัมพันธ์และเสริมสร้างความเข้าใจในกิจกรรมในงานในโครงการต่างๆที่จะทำร่วมกัน 2 เพื่อถ่ายทอดความรู้แก่นักส่งเสริมด้วยกันเอง อย่างเช่นคนนี้เนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องของการ ใช้โปรแกรม ในเรื่องของ GIS นะคะ ก็มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนนักส่งเสริมด้วยกันนะคะ 3 เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะว่า ตอนนี้เนี่ยมีนโยบายมีอะไรข่าวสารใหม่ๆไหมนะคะ เพื่ออัปเดตตัวเอง อันที่ 4 ก็คือการสร้างแรงจูงใจเพื่อสร้างแรงจูงใจ อันนี้เป็นเป้าหมายการสื่อสารในระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเอง อันที่2นะคะจะเป็นเรื่องของ เป้าหมายการสื่อสารระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรกับบุคคลเป้าหมาย บุคคลเป้าหมายในที่นี้ก็คือ ตัวเกษตรกร หรือว่าผู้สนใจที่จะทำการเกษตรนะคะ มาดูว่าเป้าหมายการสื่อสารนะคะ เป้าหมายแรกก็คือเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายก็จะมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการถ่ายทอดความรู้ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเกษตรกร เพื่อการสร้างแรงจูงใจนะคะนี่เป็นเป้าหมายในเรื่องของ การสื่อสารในบทบาทของการเป็นการถ่ายทอดความรู้นะคะ เป้าหมายอีกอันนึง ในมองในแง่ที่ว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นผู้ชี้แนะและแก้ปัญหาต่างๆ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในมุมมองนี้ก็จะมองว่าการสื่อสารนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารทางการเกษตรให้กับเกษตรกร อย่างเช่น เรื่องของการเตือนภัยทางการเกษตรนะคะ เพื่อเตือนภัยการเกษตรนะคะเพื่อสร้างความร่วมมือร่วมใจในการทำงานนะคะเมื่อมีโครงการต่างๆไปลงในพื้นที่เนี่ยเราจะทำยังไงให้เกษตรกรเข้ามาร่วมมือหรือว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเกิดปัญหาเนี่ยเราจะแก้ไขกันยังไงนะคะนี่คือเป้าหมายของการสื่อสารในบทบาทของการเป็นผู้ชี้แนะหรือแก้ปัญหานะคะอันที่3เป็นเรื่องของเป้าหมายการสื่อสารในบทบาทของการเป็นผู้ประสานงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายนี้ก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกรนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพื่อสร้างความร่วมมือในการทำงานร่วมกันนะคะนี่คือเป้าหมายของการใช้การสื่อสารระหว่างตัวเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรกับบุคคลเป้าหมายนะคะ ตัวที่3นะคะเป็นเป้าหมายของการสื่อสารระหว่างเกษตรกรด้วยกันเองนะคะก็จะมี2เป้าหมายหลักๆก็คือเพื่อการถ่ายทอดความรู้ ข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความรู้ในระหว่างเกษตรกรด้วยกันเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะว่า แนวคิดที่สำคัญเนี่ยเราจะมองถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีสารสนเทศกับเทคโนโลยีการสื่อสารมีคำอยู่2คำนะคะ2คำนี้สัมพันธ์กันยังไงก็คือ 1 เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะในเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารหรือว่าตัว message นะคะ 2 ทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศและก็เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยต่างก็ใช้พื้นฐานในเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และก็เครือข่ายนะคะเช่นเดียวกันอันที่3เทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ในการทำงานด้านต่างๆเนี่ยจะต้องอาศัยเทคโนโลยีการสื่อสารเข้ามาช่วยนะคะนี่เป็นความสัมพันธ์3อันตัวสุดท้ายก็คือ ทางด้านบุคลากรที่จะใช้ในงานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะแล้วก็เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยจะต้องมีการทำงานที่ประสานสัมพันธ์กันนะคะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างเทคโนโลยีสารสนเทศกับเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะมาดูบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะว่ามีบทบาทยังไงนะคะต่อ การทำการเกษตรของเราบ้างก็คือ 1 ช่วยให้สามารถสื่อสารในระยะไกลได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นอย่างเช่นตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ในเขตในภาคต่างๆในจังหวัดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ video conference ที่จะ ประชุมร่วมกันได้นะคะอันนี้ก็คือการสื่อสารระยะไกลได้สะดวกและรวดเร็ว 2 ช่วยอำนวยความสะดวกในการสื่อสารร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สื่อหลายๆประเภทเนี่ยก็จะทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะคะหรือแทนที่เราจะต้องเดินทางไปเองเราก็ใช้โทรศัพท์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ 3. มีส่วนในการปลูกฝังค่านิยมความเชื่อและทัศนคติในสังคมอย่างเช่นเราต้องการที่จะให้เกษตรกรรักษาถึงสิ่งแวดล้อมนะคะลดการใช้สารเคมีการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของชีวภัณฑ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งด้วยนะคะอันสุดท้ายมีส่วนร่วมในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้กับบุคคลในสังคมนะคะอันนี้โดยเฉพาะสังคมแห่งความรู้ในปัจจุบันนะคะนี่คือบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารต่องานส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็คือ 1. ช่วยในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรไปยังเกษตรกรที่ห่างไกลจากหน่วยงานของทางราชการนะคะยังจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเกษตรกรหลายคนเลยหลายรายเยอะมากนะคะที่เวลาลงพื้นที่ไปเจอเนี่ยเขาก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเขาบอกว่าดูจาก YouTube นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะอันที่2นะคะช่วยในการบริหารจัดการภายในหน่วยงานของหน่วยงานส่งเสริมการเกษตรอันที่3ช่วยในการเปิดโอกาสให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการแสดงออก ซึ่งภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะมีองค์ความรู้อะไรนะคะก็อัดคลิปนะคะเผยแพร่ใน YouTube อะไรต่างๆ 4 ช่วยเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสามารถใช้สื่อผสมในการดำเนินโครงการพัฒนาต่างๆได้คือใช้สื่อที่หลากหลายนะคะอันที่ 5 ก็คือช่วยในการพัฒนาจัดตั้งศูนย์ ICT ชุมชนนะคะนี่คือความสำคัญมาดูตอนที่ 5.2 เป็นเรื่องของหลักการกระบวนการและกลยุทธ์การสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะ สิ่งแรกก็คือเรื่องของหลักการในการสื่อสารเพื่อการพัฒนานะคะก็คือ 1. สื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเป็นเครื่องมือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหยิบมาใช้ที่หลากหลายได้แล้วก็ต้องดำเนินการบนพื้นฐานกระบวนทัศน์ในการพัฒนาเท่านั้นแล้วก็ มีเสรีภาพในการนำเสนอผู้ส่งสารจะต้องมีความรับผิดชอบต่อข่าวสารที่เราเสนอไปอันนี้ก็คือหลักการเบื้องต้นในการสื่อสารเพื่อการพัฒนานะคะ นอกจากนี้นะคะในการใช้การสื่อสารเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงหลักการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ต้องมองว่าเกษตรกรก็มีองค์ความรู้ของเขาด้วยนะคะ 2. หลักการทำงานเชิงบูรณาการ 3. หลักการสื่อสารแบบ2ทาง two way communication นะคะ 4. หลักการสื่อสารที่ต้องคำนึงถึงความแตกต่างของกลุ่มบุคคลเป้าหมายนะคะเกษตรกรผู้สูงวัยนะคะ กลุ่มเยาวชนสตรีนะคะก็จะต้องใช้การสื่อสารที่เหมาะสมนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือหลักของการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมนะคะให้ชุมชนมีส่วนร่วมมาดูเรื่องของกระบวนการสื่อสารในการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะคะองค์ประกอบที่สำคัญในการสื่อสารในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรก็คือเราจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นเรื่องของผู้ส่งสารนะคะแล้วก็ตัวผู้รับสารนะคะจะเห็นว่า ในกรอบแรกนะคะจะเป็นผู้ส่งสารคิดนะคะแล้วก็ใส่รหัสข้อมูลเข้าไปก็จะเกิดข่าวสารผ่านช่องทางต่างๆผู้รับสารได้เมื่อได้สารแล้วก็จะถอดรหัสตีความแล้วก็คิดไต่ตองนะคะแล้วตัวผู้รับสารเองก็อาจจะกลายเป็นผู้ส่งสารนะคะที่จะส่งสารกลับมานะคะให้ข้อมูลย้อนกลับนะคะก็จะต้องคิดแล้วก็ใส่ข้อมูลคำตอบเข้ามาซึ่งอันนั้นก็เป็นข่าวสารนะคะผ่านช่องทางต่างๆเพื่อให้ผู้รับสารได้รับข้อมูลข่าวสารอันนี้ก็จะเป็นวงจรของการสื่อสารนะคะผู้ส่งผู้รับผู้รับกลายเป็นผู้ส่งได้นะคะมาดูกระบวนการเชิงระบบของการบริหารงานส่งเสริม ของการบริหารการสื่อสารเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรถ้าเรามองเรื่องของ Input Process แล้วก็ Output ก็คือปัจจัยนำเข้ากระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการสื่อสารเพื่อการพัฒนาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานภาครัฐนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่จะเป็นผู้นำความคิดที่จะเอาเนื้อหาข้อมูลข่าวสารต่างๆไปให้กับผู้รับซึ่งในเนื้อหากับช่องทางการสื่อสารเนี่ยเรามองว่าเป็นเรื่องของกระบวนการนะคะส่วนวัตถุประสงค์ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจร่วมกันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ เกษตรกรเนี่ยก็จะต้องการข้อมูลเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในการทำการเกษตรของเขา มาดูเรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารนะคะก็จะมีกลยุทธ์การสื่อสารนะคะแบบมีส่วนร่วมนะคะอันที่2เป็นกลยุทธ์การสื่อสารในเรื่องของการใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางอีกอันนึงเป็นกลยุทธ์การดำเนินงานในเพื่อการสื่อสารในเรื่องของ การพัฒนาการเกษตรกลยุทธ์ที่4เป็นเรื่องของการสื่อสารการตลาดนะคะส่วนกลยุทธ์ที่5เป็นเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะคะ ตอนที่ 5.3 จะเป็นเรื่องของการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารเพื่อถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะสำหรับเป้าหมายในการนำสารสนเทศไปใช้ในการสื่อสารเนี่ยก็คือ การสื่อสารระหว่างเกษตรกร ระหว่างนักส่งเสริมการเกษตรด้วยกันเองนี่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในงานเกษตรในงานทางด้านส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรค่ะก็ขอให้นักศึกษาไปทบทวนรายละเอียดเนื้อหาในหน่วยที่5นะคะ